เตือนภัยนะครับท่านผู้ชมเตือนภัยนะครับ คนที่กินน้ำอัดลมเยอะนะครับ มันจะทำให้ ไส้รั่ว
ใช่นะคะ
นะครับ กินน้ำอัดลมเยอะทำให้ไส้รั่ว ดูเด็กชายประภาวิน เดี๋ยวจะมาบอกเล่าว่าไส้รั่วยังไงนะครับ อ่ะบอกท่านผู้ชมหน่อย
เพราะว่ามันไส้รั่วตายนะ
ถ้ากินน้ำอัดลมเยอะไส้รั่วตายเลย เด็กชายประภาวินกินไหม
ไม่ได้กิน
ดีมากเลย เด็กชายประภาวินกินน้ำอะไร
น้ำปะน้ำอิชิตัน
ไหนขอดูหน่อยสิ
กินอันนี้นะ
โอ้คือน้ำอีชิตันใช่ไหม ใช่ กินแล้วรสชาติเป็นยังไง
อร่อย
มันอร่อยใช่ไหม
เหมือนน้ำผึ้งคือเลมอนเลย
โอ้ น้ำผึ้งเลมอนมะนาวน่ะเหรอ
เนี่ย
ว้าว มันน่าอร่อยมากเลย ก็ขอนะครับ บอกท่านผู้ชมด้วยว่า การกินน้ำโคลามันทำให้ ไส้รั่ว เราต้องหันมากินน้ำ เปล่า แล้วก็น้ำ
อิชิตัน
อีชิตันได้นะครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็ มีเรื่องบอกเล่าเพียงแค่นี้ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อ่ะเด็กชายประวิน
บอกให้ว่าอย่าห้ามกินน้ำอารมณ์โหจะไส้รั่ว อย่าห้ามกิน คือบุหรี่ด้วย
ใช่ ถ้ากินบุหรี่เยอะจะทำให้
ปอดจะพัง
ปอดจะพังใช่ จะทำให้ถุงลมป่องพองโป่งพองแล้วก็ปอดจะพัง แล้วก็
ถ้ากินกุ้งแล้วจะแพ้ด้วยนะ
ใช่ บางคนกินกุ้ง ห้ามกินกุ้งนะ มันจะแพ้ ถ้าแพ้
แพ้เหมือนกับตาเลย
ใช่ เด็กชายกัปตันเขาก็แพ้กุ้งใช่ไหม เขาก็กินไม่ได้
ใช่
โอเค แล้วก็น้ำอะไรที่กินไม่ได้อีก
คือ น้ำเน่า
น้ำเน่าเหรอ อุ้ยน้ำเน่ามันสกปรกมันมีเชื้อโรคกินไม่ได้แล้ว นะครับท่านผู้ชมน้ำเน่าที่มันสีดำๆห้ามกินโดยเด็ดขาด แล้วก็มี
ถ้าเป็นน้ำสีเขียวเป็นคือที่มันตายได้นะ
น้ำสีเขียวก็ตายด้วยเหรอ
คือที่เป็นเขาบอกว่าอย่าห้ามกินน้ำสีเขียวเป็นคือ น้ำเสีย
อ๋อน้ำเสียที่มันเป็นสีเขียวใช่ไหม
ใช่
อ๋อมันจะมีน้ำเน่าทั้งสีเขียวแล้วก็สีดำด้วย ใช่
แล้วก็อย่าห้ามกินลาวากินแล้วก็เป็นอะไร
กินลาวาเหรอ ลาวามันร้อนอ่ะมันก็กินไม่ได้กินแล้วมันก็จะ กัดกร่อนร่างกายหมดเลย มันคือลาวา ลาวาภูเขาไฟใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้วก็มีน้ำอะไรอีกนะที่มันกินแล้วไม่ดี
คือน้ำเปล่าดี
น้ำเปล่าดีแล้วใช่ไหม
แล้วก็คือ น้ำ น้ำคือกินไม่ได้คือ
มีน้ำอะไรอีกที่สกัดจากใบไม้อะที่เขาเอามาต้มอ่ะที่มันกินไม่ได้อ่ะ
ถ้าจะไปกินคือน้ำปาเลสไตน์ได้
น้ำปาสไตล์เหรอ
ปาเลสไตน์
เอาน้ำปาเลสไตน์เหรอ เออแล้วมันจะมีน้ำอะไรนะ
อิสราเอลกินไม่ได้อียิปต์กินได้อินโดกินได้
เหรอ
มาเลเซียกินได้
เหรอ
แล้วก็ บรูไนกินได้ฟิลิปปินส์กินได้ไทยกินได้ลาวกินได้พม่ากินได้
เออ
แล้วก็ กัมพูชากินได้
โอเค
แล้วก็เวียดนามกินได้จีนก็กินได้
โอเค
รัสเซียก็กินได้ แล้วก็ เยอรมนีกินได้ฝรั่งเศสกินได้
ว้าวกินได้ทุกประเทศเลย
อิตาลีกินได้
ว้าว
ยูเครนกินได้
โอ้ my god
เพราะอิสราเอลนั้นกินไม่ได้เพราะว่ามันเป็นน้ำเสีย
โอ้ อู้ทำไมอิสราเอลเป็นน้ำเสียล่ะ
เพราะว่ามันมีน้ำข้างเน่าอ่ะ
อ๋อโอเค
ถ้าเป็นกินเด็ดขาดอยู่นั้น ก็ถ้าจะตายได้นะ
โอเค แล้วที่น้ำที่บุหรี่ก็กินไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
น้ำโค้กน้ำโคลาก็กินไม่ได้มันกัดลำไส้
ข่าวบอก แล้วก็กินน้อยมาก
ใช่กินน้อยได้แต่กินเยอะแล้วมีน้ำอะไรอีกที่อันตราย
คือ ไฟน้ำ
กระท่อม
น้ำกระท่อมใช่
ใช่มาพูดมาบอกท่านผู้ชมหน่อยว่ามันไม่ดียังไง
ที่ คือน้ำกระท่อมกินแล้วก็ไม่ดีพ่อกินด้วย
มันไม่ดียังไงครับ น้ำกระท่อมไม่ดียังไงครับ
ใช่นะนี่คือน้ำกระท่อมถ้ากินแล้วก็กินไม่ได้ เหมือนพ่อที่กินเลย
เหรอเหรอครับแล้วถ้าน้ำกระท่อมมันไม่ดียังไง บอกข้อเสียน้ำกระท่อมให้ฟังหน่อย
กินแล้วก็ตายได้นะ
เหรอทำไมถึงตายล่ะครับ
เพราะว่ากินแล้วก็ตายนะ
อ๋อ มันทำให้ร่างกายเราเป็นยังไงกินเมื่อกินน้ำกระท่อม
แล้วก็ตาย
อ๋อมันไปทำร้ายร่างกายใช่ไหมมันไม่ดีต่อสุขภาพใช่ไหม โอเค โอเคเดี๋ยวจะปิดคลิปเพียงแค่นี้ก็บอกลาท่านผู้ชมหน่อยแล้ว
เราคือ ที่คือ ประเทศ ก่อนทุกชมจะกดไลค์ด้วย
โอเค ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กัปตันด้วยนะครับ
โอเคไหม
บอกท่านผู้ชมก่อน
ถ้าไม่มีปีศาจนะจะไม่เจอ
ใช่
ถ้ามีนะจะกินคนตาย
โอ้ไปสากินคนด้วยเหรอครับ โอเคคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กัปตันหรือว่าเด็กชายประภาวินพรหมศรีด้วยนะครับ บ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยเร็วบอกท่านผู้ชมด้วย
บ๊ายบาย โอจะแปรงฟันก่อน
โอเค
ป้าหัวเราะ